สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุก คนนะครับ นี่พามาชม Isuzu นะครับ อิซูซุ FXZ 360 นะครับนี่ Isuzu โลโก้ Isuzu นะครับ ต่อจากอู่สหกิจนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นหน้าเลนนะครับโอ้สวยมาก นี่เป็น Isuzu ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่สวยมากครับ นี่อะไรแต่งนี่เงาๆเลยครับนี่โอ้โหจะโครเมียมทั้งนั้นนะครับ ดู แคปประตูก็เลดนะครับโครเมียมเลด อันนี้ก็ซุ้มบันไดนะครับ ซุ้มบันไดสวยมากครับ สีเขียว สีเขียวเลยนี่เขียว โอ้โหเขียว ก็ชุดแต่งก็จะมีพวก เรียบข้างนะครับเป็นโครเมียมนี่ดุม ล้อ10น็อตนะครับ นี่ ดุมล้อก็สีเขียวตัดเกรด โอ้สวยมากครับ ด้านบนก็แรปข้างเป็นสแตนเลสนะครับ เงามากครับชุดแต่ง นี่กระบะ ก็ครอบเลสนะครับ โอ้สวยมากครับพวงแม่ลูกนะครับนี่ โอ้โห นี่เอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หอโหวดนี่ครับนี่เห็นไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นซุ้มประตูเมืองหรือเปล่า ศาลหลักเมือง เป็นหอโหวดนะครับ หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ด เอกลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นี่สวยมาก ตัวลูกก็เป็นแคป เลสนะเป็นกระบะอลูมิเนียมครับนี่ ราวข้างก็เป็นเหล็กแป๊บอลูมิเนียมนี่ โอ้โหล้อนี้เป็นโครเมียมหมดล้อเป็น กระทะเงากระทะชุบนะครับ นี่บันท้ายก็เงาเงาเลยครับอู่สากิจ นี่สากิจ ไฟนี่ก็เป็นเลสนะครับนี่ ไฟ แรปลาย นี่แรปลาย แรปลายตัดกับเลด เขียวเลดนะครับนี่โอ้สวยมาก โอ้มีธงโจรสลัดด้วยนะครับ พวก อุปกรณ์ต่างๆก็จะเน้นเลดนะครับนี่ สวยมากอันนี้ก็จะเป็น ปีกนก นี่สวยมากจากอุตสาหกิจนะครับพวงแม่ลูกนะครับ โอ้กระบะอลูมิเนียมนะครับ อันนี้นี่คือเอกลักษณ์เมืองร้อยเอ็ดบาย
ยังครับ
อ๋อ นี่อันนี้คือเป็นซุ้มประตูเมืองป่ะครับ
ยังครับ
โอ้
ใจกลางเมืองเลยครับ
อ๋อใจกลางเมืองร้อยเอ็ดหอโหวดนะครับเอกลักษณ์
ยังครับ
กอหลีแห่งพืชผลนะครับนี่ สวยมากครับ นี่ อันนี้บรรทุกเลยจักกันจักตันไอ
30ครับ30 500
โอ้30 ตัน500โอ้ นี่ สวยมากครับ อันนี้จักปีแล้วครับไอ้รถคันนี้หรือว่ายังบ่ฮอดปี
ปีกว่า
โอ้
มันเขาก็มาปีมันได้หันเลยนะเดี๋ยวมัน
โอ้ครับ นี่ครับเงามากมีหน้าจิก้าป่ะ
นี่
อ๋อมีแบบ
อาจิกาสองคัน
นะสีเดียวกันป่ะครับ
นี่ครับสีเขียวเลย
โอ้ นี่ครับ ปักหมุดด้วยครับนี่ยิงหมุดด้วยยื่นกันชนยื่นนะครับ
เนี่ยนายต้องว่ามันเงิน
โอ้
ว่ามันเป็นสีไฟสีมันนะครับ
ตั้งเบิดจะขั้นใหญ่นี่
นี่13ครับ
โอ้13 คัน นี่ เน้นเลดครับนี่โอ้โหเงาเงาตาแตกมาก นี่ครับ พี่แกไปขึ้นไม้สับครับวิ่งสปป.ลาวครับนี่สวยมาก ก็คลิปนี้ก็พามาชมรถหล่อครับนี่ ใบปงใบปาดก็เน้นเป็นอลูมิเนียมสแตนเลสครับเป็นเงา เน้นเงาทั้งคันเลย นี่ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเต้งตะลอนถ่ายนะครับ นี่เสาธงพิ้วๆเลยครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ พามาชมอีซูซุ เด็กก้า FXZ นะครับ360นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่ ไฟ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ